ที่เคารพค่ะดิฉันสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 7 พรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันขอหารือท่านประธานในประเด็นปัญหาความกังวลใจของดิฉันค่ะที่มีต่อพี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศค่ะซึ่งเดือนนี้ดิฉันก็ได้พูดมาแล้วนี่เป็นครั้งที่3ค่ะที่เป็นเรื่องของมันสำปะหลังปีนี้พี่น้องประชาชนประสบกับปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำอย่างร้ายแรงค่ะท่านประธานเมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวทุกครั้งค่ะพี่น้องประชาชนจะมีความหวังคิดว่าปีนี้ขุดมันแล้วจะเอาเงินไปตั้งตัวค่ะจะเอาเงินไปต่อยอดทำทุนไปซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อนั่นแต่ราคามันสำปะหลังปีนี้ค่ะขุดไปน้ำตาตกไปค่ะไม่ขุดก็ไม่ได้ถึงเวลาต้องขุดก็ไม่อยากขุดแต่มันจำเป็นค่ะวันนี้ถ้าดิฉันจะมาพูดเรื่องราคามันคงจะไม่ทันการแล้วเพราะพี่น้องได้ขุดและได้ขายกันเรียบร้อยแล้วดิฉันขอวิงวอนรัฐบาลค่ะขอได้ให้มีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ปลูกมันสำปะหลังไม่มากก็ได้ค่ะท่านประธานแต่ขอให้รัฐบาลได้ช่วยเหลือเหมือนกับที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวนาจะให้ไร่ละเท่าไหร่ก็ได้ค่ะท่านประธาน ขอให้พี่น้องที่ทำไร่มันด้วยเพราะว่าปีนี้สุดจะบรรยายจริงๆค่ะท่านประธานแต่ถึงอย่างไรก็ต้องขอขอบพระคุณทางรัฐบาลค่ะที่เมื่อเดือนที่ผ่านมาดิฉันได้อภิปรายในเรื่องของราคามันสำปะหลังตกต่ำรัฐบาลก็ได้มีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันโดยมีโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวแต่เรียนท่านประธานค่ะว่าขณะนี้ชะลอไม่ได้แล้วค่ะฝนมาแล้วค่ะอีกไม่กี่วันฝนก็จะตกแล้วเมื่อฝนตกมันของพี่น้องประชาชนก็มีโอกาสที่จะเน่าหรือบ้านหนูเรียกว่ามันหึมพี่น้องประชาชนก็จะขาดทุนกันไปอีกค่ะแล้วนี่ก็ยิ่งใกล้จะถึงช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิตของพี่น้องเกษตรกรวันที่ไม่อยากให้มาถึงค่ะนั่นคือวันที่31มีนาคมวันกำหนดนัดชำระหนี้ธกส.ประจำปีอีกแล้วไม่มีเงินใช้หนี้กันเลยค่ะท่านประธาน